โอ้โทษกาจดเจกาลาเวเนี่ย โนอีกาจดเจกาลาเวเนี่ย โอ้ยสุดท้าย
นี่คือแม่น้ำกก
พายุกากาลาโล
อ่า ไหลจาก พม่าลง
อ่ะ
มาผ่าน อำเภอแม่อาย ครับ
กาจุเนี่ยจุเนี่ย
ขั้นตอน
มาจุ
นั่นแท้เลย
กากา
ก็หนูป้าป้าเป็นสามคนพ่อเลย เรื่องนี้ค่ะ มาไปหมด เชโม โอกะโอ
ปิงวังยมน่าน
โอโชเจ้า
แม่น้ำกก
ปูแหล่
ทั้งสี่สายไหลลงสู่ แม่น้ำเจ้าพระยา อ่ะนี่แหละ ปิงวังยมน่านกก ไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ออกจากแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ลงสู่อ่าวไทย นี่แหละ
เนี่ย เนี่ยตอนเป็นเด็กแม่อยู่ตรงนี้แหละ
นะ
เนี่ยเล่นกับพี่สาวสองคนเนี่ยวิ่งว่ายจากนี่ไปถึงนู่นได้ ตอนเป็นเด็กว่ายน้ำ
ก็ความกว้างมันไม่เท่าไหร่เองห้าสิบเมตรนี่
เมื่อก่อนว่ายน้ำเนี่ยข้าเนี่ยไม่กลัว
ห้าสิบเมตร ความกว้าง
อันนี้ไปถึงแม่เชียงรายได้ไหม
น่าท่องเที่ยวนะ ลำน้ำกก นะครับ ลำน้ำแม่กก ซึ่งอยู่ในอำเภอ แม่อาย ไหลผ่าน ทางเขื่อนของพม่า